สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงด้วยไพ่นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ ดวงครบรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นี้ ดวงของท่านที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูที่ในเรื่องของการงานและการเรียนนะคะ สำหรับนะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ การงานการเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไร Ace of Cups การเริ่มต้นใหม่นะคะ The Hangman 7ถ้วย 8 เหรียญ Page of Pentacles นะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้นะคะ มีการเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะ ทำธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะมีเหมือนกับว่าต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าการใช้สมองใช้ความคิดนะคะ ในช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ วางแผนสิ่งต่างๆมากมายนะคะ โปรเจกต์มีมากมายนะคะ ในการลงทุนทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าผลกำไรนะคะ จะได้รับตอบแทนมากมายนะคะ แต่ว่ารายจ่ายที่ท่านจะต้องจ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีเหมือนกันนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจใหม่ทำงานใหม่บริษัทแห่งใหม่นะคะ ที่เหมือนกับ การจะได้รับผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนค่าแรงค่าจ้างนี้เป็นไปแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงขั้นหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ งานของตนเองนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ดีเลยนะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะเหมือนกับ ผลประกอบการอาจจะเหมือนกับได้น้อยนะคะ หรือว่ามีกำไรน้อยนะคะในช่วงแรกๆนะคะ เพราะว่ารายรับรายจ่ายนะคะ ก็ค่อนข้างที่เหมือนกับ จะลงทุนไปเท่าๆกันนะคะ ก็ขอให้บริหารจัดการนะคะ ในเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดีวางแผนนะคะ เหมือนกับศึกษาตลาดความต้องการของมนุษย์เราด้วยนะคะว่าการที่จะทำธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยคือควรศึกษาการตลาดด้วยนะคะว่าตลาดต้องการอะไรบ้างนะคะ ผู้บริโภคต้องการอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เหมือนกับ เจ็บปวดนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ เป็นการวางแผนนะคะในระยะยาวไว้ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำธุรกิจ นี้แล้วไม่เหมาะสมกับเรา หรือว่าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการนะคะ ในรูปแบบของเราได้นะคะ ก็ สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ควบคู่กันไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้มีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ คือถ้าธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะ มีความล้มเหลวหรือว่าใช้ระยะเวลานานในการลงทุนนะคะ ก็สามารถนะคะเก็บออมแบ่งสรรปันส่วนเงินจำนวนหนึ่งไปทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันได้ผลกำไรได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้มา support ธุรกิจใหญ่นะคะ ที่มันได้ผลประกอบการหรือผลกำไรที่มันช้านะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับคืนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็แล้วแต่ที่คนที่เกิดในวันอังคารทำนะคะ จะได้รับผลกำไรและผลประกอบการแน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นไปในช่วงระยะเวลายาวนานนะคะ ค่อนข้างที่จะรอคอยนานหน่อยนะคะ สำหรับการเรียนวัยเรียนนะคะ ก็เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่เหมือนกับเริ่มต้น ในการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ขยันมากขึ้นนะคะ ในการเรียนนะคะ มาดูนะคะสำหรับกรณีคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ที่ยังไม่มีงานทำตกงานเนี่ย โอกาสที่จะเหมือนกับ ได้รับงานใหม่นะคะ มีไหมนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนๆสังคมต่างๆนะคะ จะแนะนำให้ไปทำงานบริษัทที่เดียวกันกับ เพื่อนหรือว่าสังคมของท่านนะคะ ผู้ใหญ่จะชักชวนให้ไปทำงานร่วมกันนะคะสำหรับคนที่ตกงานนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของปัญหาที่แบบ จะไปทำงานที่เกี่ยวกับเหมือนกับด้านมืดนะคะ อย่างเช่น ขายของแบบผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ก็ระวังด้วยนะคะ หรือว่าไปเหมือนกับ ยุ่งเกี่ยวกับ สถานที่ที่แบบว่าอับโคจรอะไรประมาณนี้คือไปทำงานเกี่ยวกับ การ เที่ยวกลางคืนประมาณนี้ก็ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการที่แบบ คนที่เขาจะมาเหมือนกับหยิบยื่นข้อสัญญาหรือว่าผลประโยชน์ให้นะคะ แล้วก็ผลประโยชน์นั้นนะคะ อาจจะเหมือนกับตอนแรกก็ได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะคะ แต่พอหลังๆมาก็ เหมือนกับเขาหลอกล่อเรานะคะ ให้ไปลงทุนนะคะ แต่ว่าพอผลสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็กอบโกยผลประโยชน์ไปหมดนะคะ จากเรานะคะ เหมือนกับการหลอกล่อล่อซื้อนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของบางคนบางท่านนะคะ คนตกงานนี้ช่วงแรกๆจะต้องมีการเหมือนกับ ทำงานหนักนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ในสถานที่ทำงานแห่งใหม่ด้วยนะคะ คนตกงานนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับต้องทำใจนะคะว่า มันเป็นชะตากรรมของเรานะคะ ที่จะต้องเจอสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ จะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ จะเจองานที่หนักนะคะ งานที่เหนื่อยนะคะ งานสำหรับคนตกงานก็จะได้รับการแนะนำคำแนะนำจากเพื่อนหรือว่าญาติ ผู้ใหญ่นะคะ ให้ไปทำงานร่วมด้วยนะคะ ปัญหาใดนะคะที่เกิดจากที่ทำงานของคนที่เกิดในวันพุธนะคะหรือว่าธุรกิจนะคะ ธุรกิจการงานที่ทำเนี่ยมีปัญหาใดบ้างนะคะควรระวัง เรื่องใดคำแนะนำในการทำงานนะคะ ขอคำแนะนำในการทำงานนะคะของคนที่เกิดในวันพุธ The Moon นะคะ คนที่เกิดในวันพุธอาจจะไม่ค่อยที่จะใช้ชีวิตมีความสุขในที่ทำงานนะคะหรือว่าเครียดๆนะคะ ในที่ทำงานแต่มันยังไงมันก็ต้องทำนะคะมันก็ต้อง ในเมื่อเราเหมือนกับว่า ทำงานมานานแล้วกับบริษัทแห่งนั้นที่นั้นนะคะเราก็ต้องทำนะคะถึงแม้มันจะหนักมันจะเหนื่อยมันจะไม่มีความสุขแต่อย่างไรเราก็อยู่มานานแล้วนะคะฉะนั้นไพ่บอกไว้ว่า ให้คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยคือเมื่อทำอะไรแล้วเนี่ยคือถ้าพบเจอปัญหานะคะอะไรที่มันเงียบได้นิ่งได้เฉยได้นะคะเราก็ เงียบแล้วก็นิ่งนะคะแล้วก็เหมือนกับต่อสู้ไปนะคะหรือว่าบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานนะคะก็พยายามที่จะนิ่งๆเงียบๆเฉยๆจะดีกว่านะคะเพื่อที่จะเหมือนกับ ว่าการใช้ชีวิตนะคะการที่นิ่งหรือว่าเงียบหรือว่าสงบหรือว่าการยอมแพ้หรือว่าการถอยเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับ เราไม่มีศักดิ์ศรีนะคะคือมันเหมือนกับการที่เรารักษา สมดุลในชีวิตของเราเองนะคะจะได้ไม่ต้องไปมีปัญหากับคนอื่นนะคะไม่ต้องไปมีปากเสียงไปพูด อะไรกับคนอื่นนะคะหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยคือปัญหามันจะเกิดขึ้นมาภายหลังนะคะทำให้เราต้องมาตามแก้ไข ปัญหาทีหลังนะคะเดือดร้อนทีหลังนะคะก็โอกาสใหม่ๆนะคะสำหรับ คนที่จะเริ่มต้นทำงานใหม่ก็มีนะคะแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับ งานร่วมกับครอบครัวของตนเองนะคะเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าคนรู้จักนะคะแนะนำให้ไปทำงานร่วมด้วยนะคะโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนนะคะ มีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ผลประกอบการนะคะที่ได้นะคะพยายามที่จะอดทนนะคะไพ่บอกไว้ว่าให้อดทนนะคะทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะเป็นช่วงที่จะต้องฝ่าฟันนะคะอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะคะรับรองว่า หลังจากที่พ้นสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนี้แล้วนะคะการที่ คนที่เกิดในวันพุธนะคะทำธุรกิจการงานนะคะต่อสู้ดิ้นรนมานานแล้วนะคะจะทำให้คนที่เกิดในวันพุธนะคะเป็น The Magician นะคะเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการปัญหาชีวิตได้ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการงานการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานหนักนิดหน่อยนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่เกิดในวันพุธอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการวางแผนจัดการธุรกิจการงานต่างๆด้วยนะคะ ปรึกษาสามารถไปปรึกษาคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องที่เพื่อนๆสนใจนะคะ คนที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย ก็มองหาคนที่เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำเราได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินคนที่เกิดในวันพุธดีกว่านะคะ ดวงการเงินของคนที่เกิดในวันพุธ ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 จะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมการเงิน ภาพรวมการเงินนะคะ King of Swords 8 เหรียญ ก็ค่อนข้างจะมีฐานะการเงินนะคะ ค่อนข้างจะมีเงินเก็บ Temperance เป็นคนที่จัดการบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ ในการลงทุนอนาคตนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นที่จะลงทุนธุรกิจการงานใหม่ๆด้วยนะคะ ก็คนวันพุธนะคะ ถึงแม้จะเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานต่างๆมาแล้วเนี่ย ก็สามารถบริหารจัดการนะคะ แล้วก็สามารถเหมือนกับล้มแล้วลุกกับธุรกิจที่มันเหมือนกับว่าเคยผิดพลาดมาแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่ ผิดพลาดแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นคนที่ balance ชีวิตของตัวเองได้ดี balance จิตใจได้ดีนะคะ แล้วก็บริหารจัดการธุรกิจการงานของตนเองได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ตามนะคะ ก็คนวันพุธนี้คือเป็นคนที่มีกำลังใจจิตใจเข้มแข็งดีมากนะคะ การเงินไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ มีเงินออม มีเงินเก็บนะคะ เริ่มต้นใหม่ลงทุนใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวสลับไพ่ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนที่เกิดในวันพุธนะคะ โอกาสการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเก็งกำไรในช่วงของเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็มีอยู่3งวดด้วยกัน งวดวันที่1ธันวาคม งวดวันที่16ธันวาคม และงวดวันที่1มกราคมนะคะ ดูดวงโดยรวมให้ โอกาสการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ซื้อหุ้นซื้อหวยกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ คนที่เกิดในวันพุธ ดวงโชคลาภจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ โชคลาภมาจากการเดินทางนะคะ เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ โชคลาภมาจาก การเดินทางไกลนั่นแหละค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า ก็บางคนนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบในการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็ระหว่างการเดินทางก็สามารถซื้อไว้สักใบสองใบนะคะ เพื่อที่จะได้พอลุ้นนะคะ ก็โอกาสที่จะมีถามว่ามีไหม ไพ่เหรียญขึ้นมา1เหรียญนะคะก็โอกาสที่จะมีก็มีนะคะก็ขึ้นอยู่กับ บุญหนุนนำดวงชะตานะคะแต่รู้สึกว่าคนที่เกิดในวันพุธนะคะจะไม่ค่อยที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสักเท่าไหร่นะคะเปอร์เซ็นต์ของคนที่เกิดในวันพุธนะคะที่จะไม่ค่อยชอบจะซื้อหวยหรือว่าซื้อหุ้น เสี่ยงโชคสักเท่าไหร่นะคะก็เป็นคนที่ชอบใช้ความคิดนะคะก็ใช้แรงงานนะคะหรือว่าชอบทำธุรกิจมากกว่า เสี่ยงโชคลาภนะคะ มาดูในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันพุธคนโสดกันดีกว่านะคะ คนโสดคนที่เกิดในวันพุธ ดวงความรักประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ความรักคนโสด คืออะไรอะ The Chariot นะคะ The Chariot ความรักเข้มแข็งแข็งแรงนะคะเหมือนกับว่าต่อสู้ฝ่าฟันนะคะกับคนคนนี้นะอุตส่าห์ได้มานะคะอุตส่าห์ได้ครอบครองความรักความสัมพันธ์นะคะบางคนบางท่านคนโสดนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างประเทศนะคะได้คู่ครองคนรักเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคบคุยกันอยู่นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ The Star แล้วก็เป็นความรักที่เหมือนกับสดใสด้วยนะคะปิ๊งปัง คุยกันถูกอกถูกใจกันนะคะ หนึ่งดาบนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าจะต้องแสดงออกนะคะความชัดเจนให้มากขึ้นนะคะถึงจะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของคู่ครองคนรักจริงๆจังๆได้นะคะก็เป็นช่วงที่เหมือนกับใช้ โลกสื่อสารนะคะออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารนะคะพูดคุยกันนะคะ คนวันพุธก็คบคุยพูดนะคะติดต่อกับ คู่ของตนเองนะคะคนโสดคือคุยกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ เป็นไพ่ดาบออกมานะคะเป็นช่วงที่ศึกษาดูใจกันนะคะ ก็เป็นระยะยาวนะคะอาจจะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของการนัดแนะเจอกันนะคะอนาคตข้างหน้าอาจจะมีการนัดแนะเจอกันนะคะ เจอกันนะคะนัดมาเจอกันที่ประเทศไทยหรือว่านัดไปเจอกันในต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะได้นะคะ มาดูนะคะความรักของคนมีคู่กันดีกว่า คนมีคู่นะคะความรักของคนมีคู่ประจำเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Sure หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะ คนมีคู่นะคะ ความรักแนบแน่นนะคะ เหนียวแน่นนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธ คนมีคู่นี้คือรักมั่น รักจริงจัง รักมั่นคงนะคะ ความรักสดใสนะคะ ส่วนคนที่เหมือนกับว่า เคยมีอดีตเรื่องราวความรักนะคะ ที่มันเหมือนกับซีเรียสหรือว่าเครียดนะคะ ในอดีตครั้งเก่านะคะ จริงๆแล้วก็เหมือนกับคิดถึงเรื่องราวในอดีตครั้งเก่าที่มันเคยมีความสุขนะคะ เคยอยู่ด้วยกันนะคะ เคยใช้ชีวิตความสุขด้วยกันเนี่ย ก็สำหรับคนที่เกิดในวันพุธก็คิดถึงคู่ครองคนรักเก่านะคะ ภรรยาเก่าสามีเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ คิดแล้วมีความสุขประมาณนี้นะคะ เหมือนนอนฝันอยู่คนเดียว น่าสงสารเนาะ คนมีคู่ คนเกิดวันพุธนะคะ แต่คนมีคู่จริงๆเนี่ยคือชีวิตรักดูแฮปปี้นะคะ มีความสุขนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุข เพราะว่า คนที่แบบ เกิดในวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็ เหมือนกับอุปสรรคที่ฝ่าฟันมาในอดีตกับคู่ครองคนรักนะคะ ที่ยังรัก แนบแน่นนะคะ ก็เหมือนกับว่า ไม่กล้าที่จะคิดจะนอกใจนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นเหมือนกับอยากจะติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคนรักเก่านะคะ มาดูไพ่แนะนำให้เพื่อนๆกันดีกว่านะคะ ไพ่แนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ขอไพ่แนะนำคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ปัญหาชีวิต นิสัยส่วนตัวนะคะ แนะนำเรื่องใดนะคะ ไพ่ทูตสวรรค์แนะนำให้คนที่เกิดในวันพุธเรื่องใด เดือนธันวาคมนี้ Dolphin Dolphin นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ Dolphin แม่หมอ ไพ่บอกไว้ว่า Don't worry be happy นะคะ Dolphin Don't worry be happy จงเปลี่ยนความทุกข์ ให้เป็นความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่เกิดมาจากปัญหาต่างๆนะคะ ในเรื่องราวอดีตครั้งเก่าสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ พบเจอปัญหาอดีตครั้งเก่านะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิดให้เครียดให้ซีเรียสนะคะ ทำชีวิตให้มีความสุขต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ต้อนรับ ความโชคดีในปีใหม่ปี 2564 นะคะ เราจะต้องทำตัวให้มันมีความสุขตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ พอเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่เนี่ย ชีวิตเราจะได้มีความสุขนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ดวงโดยรวมนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยว ประมาณใกล้ๆปลายเดือนธันวาคมนะคะ แม่หมอจะมีเกมให้เล่นกันนะคะ เพื่อที่จะ รับของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะ จากแม่หมอนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ